บทสวดบูชาเจ้าแม่ทับทิม สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในชีวิต หรืออยากรู้เรื่องราวลึกซึ้งจากพลังของโลกวิญญาณ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ กดติดตามช่อง เสียงแห่งโลกวิญญาณของเรา แล้วคุณจะได้รับโอกาสดูดวงฟรี เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม แล้วแค่ปักฐานการกดติดตามส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรา แอล ไอ เอ็น อี หกสี่แปด fax หรือ Expluvia Moon เท่านี้ก็รอรับคำดูดวงฟรีจากเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน หรือโชคลาภ พร้อมช่วยคุณค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ อย่ารอช้านะคะ ยิ่งกดเร็ว ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร กดติดตามตอนนี้แล้วมาค้นพบคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เลน่ามีบทสวดบูชาเจ้าแม่ทับทิม มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่กำลังมองหากำลังใจ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ มาค่ะ มาฟังกันเลย บทสวดนี้สามารถสวดเป็นประจำทุกวัน เพื่อเสริมสิริมงคลและความราบรื่นในชีวิต หนูขอกราบครั้งที่หนึ่งเพื่อสรรเสริญต่อฟ้าดินอันศักดิ์สิทธิ์หนูขอกราบ ครั้งที่สองเพื่อสรรเสริญต่อกำยานหอมและศรัทธาหนูขอกราบ ครั้งที่สามเพื่อสรรเสริญต่อเจ้าแม่ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์สำแดงดั่งแสง อันโชติช่วงใต้ล่าสงบราบรื่น หมื่นคำอธิษฐานสมปรารถนาหนูขอเจ้าแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์โปรดช่วยเหลือหนูด้วยเถิดค่ะท่านแม่ ประสูติมาเพื่อทำรงความเมตตากรุณาแก่โลก ปลดเปลื้องทุกภัยบันดาล ความสงบราบรื่นท่านแม่ ผู้ทรงเสียสละ ปลดเปลื้องทุกข์ ประทานความสุข เพื่อหนูขอให้ครอบครัวของหนูจงปลอดภัย ท้องทะเล สงบนิ่ง ครอบครัวของหนูอยู่เย็นเป็นสุขท่านแม่ ผู้ทรงจุติมาบนโลกมนุษย์ เพื่อสั่งสอนกล่อมเกล้าเหล่าคนชั่วหนูขอใช้ดวงจิตแห่งศรัทธานี้นมัสการต่อแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ หมื่นเรื่องภาวนา หมื่นเรื่องจงสมปรารถนาเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สัจวาจัง อธิษฐามิอิติอิวิยยะ อามานิมา นิมามา เมสตา ทนัง ลาภัง สัพพคุณัง อาคังฉะ โมมหิ อิมัง สัจวาจัง อธิษฐามิอิติอิวิยยะ อามานิมา นิมามา เมสตา ทนัง ลาภัง สัพพคุณัง อาคังฉะ โมมหิ อิมัง สัจวาจัง อธิษฐามิอิติอิวิยยะ อามานิมา นิมามา เมสตา ทนัง ลาภัง สัพพคุณัง อาคังฉะ โมมหิ อิมัง สัจวาจัง อธิษฐามิอิติอิวิยยะ อามานิมา นิมามา เมสตา ธนัง ลาภัง สัพพคุณัง อาคังฉะ โมมหิ อิมัง สัจวาจัง อธิษฐามิอิติอิวิยยะ อามานิมา นิมามา เมสตา ธนัง ลาภัง สัพพคุณัง อาคังฉะ โมมหิ อิมัง สัจวาจัง อธิษฐามิอิติอิวิยยะ อามานิมา นิมามา เมสตา ธนัง ลาภัง สัพพคุณัง อาคังฉะ โมมหิ อิมัง สัจวาจัง อธิษฐามิอิติอิวิยยะ อามานิมา นิมามา เมสตา ธนัง ลาภัง สัพพคุณัง อาคังฉะ โมมหิ อิมัง สัจวาจัง อธิษฐามิอิติอิวิยยะ อามานิมา นิมามา เมสตา ธนัง ลาภัง สัพพคุณัง อาคังฉะ โมมหิ อิมัง สัจวาจัง อธิษฐามิอิติอิวิยยะ อามานิมา นิมามา เมสตา ธนัง ลาภัง สัพพคุณัง อาคังฉะ โมมหิ การสวดมนต์และบูชาเจ้าแม่ทับทิมด้วยความศรัทธา เชื่อว่าจะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล ความสำเร็จ และความสุขในชีวิตจบแล้วสำหรับวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับสิ่งดีๆ จากคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เรน่าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย